รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ใหม่ซูเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ 100%เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
ที่สุดของประกันโรคร้ายแรง Super CI 120 จาก Ocean Life ไทยสมุทรคุ้มครองโรคร้ายแรงสูงสุด 120 โรค รวมสูงสุด 700%และเมื่อเคลมครบใน 1 กลุ่มโรค ยังคุ้มครองต่อโดยไม่ต้องจ่ายเบี้ย Ocean Life Super CI 120 จาก Ocean Life ไทยสมุทร
อุ๊ย ผิวคล้ำหมอง โดนอะไรมาเนี่ย
ไม่โดน ที่หมองเพราะยังไม่โดน
ใหม่ซิตรา AHA สกัด 100%พร้อมสารสกัดไข่มุกคอลลาเจน บอกลาผิวหมอง boost ผิวดูใส พร้อมช่วยกันแดด
ผิวดูใสฉ่ำ
ต้องโดน
ใหม่ซิตรา
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า 5 เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
โลชั่นหน้าหอมกลิ่นปรับผ้านุ่ม ขอห่างๆค่ะ ไม่หอมละมุนเหมือนโลชั่นเลย
ลองนี่ Tom Ford Beauty Perfume หอมหวานซากุระและ rose water หอมไม่ฉุนนาน 30 วัน มีกลิ่นไวน์เบอร์รี่ด้วยนะ ลองเลย เลือกไม่ถูกเลย
เลือกเลย แต่ต้องมีซุปคู่ด้วย
ทำให้หน่อยดี
แค่มีคนอร์ซุปอะไรก็ง่ายทำอ่อมเหนือ แกงอ่อมอีสานทำต้มยำ แกงจืดก็ได้ คนอร์คู่ซุปคู่จานโปรดทั่วไทย
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล